รับบทนางมาชมพระอาทิตย์ตกดินที่พัทยากันค่ะคุณนา ป๊าจะมันงามคักหลายค่ะพี่น้องสวัสดีค่ะพ่อเอาแม่เอาสุภูสุคนนะคะ
ต้อง
วันนี้กิกกลีนะคะ ก็จะพาพ่อเอาแม่เอาสุภูสุคนนะคะ มาเบิ่งพระอาทิตย์ตกดินนะคะ อยู่ที่ม่องนี่นั่นเองนะคะเพื่อนอ่านว่ามูนเวลบาร์เดเนาะค่ะฮืออันจักเอิญว่ายังกระสร้างเถอะค่ะพี่น้องมาชมวิวกันค่ะอย่าชมวิวจนลืมทำงานและอย่าทำงานจนลืมชมวิวนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ
น้องกั้งอามัวอ่านั่งไปสักพักหนึ่งอาหารก็มานะคะ
อะ
ได้เวลาถ่ายรูปแกล้งๆแบบแบ๊วๆแอบแอบแล้วค่ะคุณนาบรรยากาศถ่ายรูปฮานี่นะคะ ก็ถือได้ว่าแสงสวยเลยนะคะ พี่น้องสำหรับแสงพระอาทิตย์ตกดินนี่นะก่อนพระอาทิตย์จะจากไปนะคะ
ค่ะ
เราก็ต้องได้รูปนะคะมาค่ะถ่ายรูปถ่าย portrait กันค่ะ เก๋ๆไก๋ๆได้ฟุตได้หยังแล้วนะคะ
อา
ก็ถึงเวลาแล้วค่ะพ่อแม่พี่น้องนะคะ ได้เวลาลงไปทำงานทำการแล้วค่ะ Hello welcome have room have condom have เค
ค่ะ
วาย good take care do everything สำหรับมื้อนี้นะคะ ขออนุญาตไปเหตุงานก่อนนะคะพอเอาไม่เอาสุผู้สุคนค่ะ ขอบคุณหลาย ๆ ที่ฮักและก็ติดตามกันค่ะ